อ้าวสวนแบบนี้ รู้เรื่องสิครับสวนแบบนี้ อารูอยู่ในป่านี้ปะเนี่ยนั่นไงอันนี้อารูอยู่นะครับ ดูดิ <laughs> อารูแบบยังไม่ทันรู้ตัวเลยนะเพื่อนๆสายเวทคือมันจะแรงมากนะครับเพื่อนๆแรงแบบแรงเลยอะ นี่ไงแตกไปหนึ่ง โอเค ยังไงลิง ตายนะลิงตายนะ
あなたのすべてを大志と融合。
นี่ไงเรียบร้อยเป็นไงยิงแค่แบบแค่ครึ่งหลอดนะครับอันนี้คือคิมมี่สายเวทนะครับเพื่อนๆค่าสี่ค่าสี่อีกตัวฮัลโหลเพื่อนมาให้เราค่าห้าหน่อยสิฮัลโหลนี่ไงมีอาตายแบบหายตัว โอเคเราต้องเน้น skill นะเพื่อนๆเนี่ยตัวจริงตัวจริงมาแบบนี้ก็เดี้ยงดิอ้าวค่าสี่อีกรอบดีแบบนี้อ้าว
ファイティングジミー。
สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile in Flying หรือ Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับนักยิงที่มี skill เป็นเวทอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือคิมมี่นะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวเนี้ย ถ้าแบบเป็น meta เดี๋ยวนี้เขาจะเล่นเป็นกายภาพนะครับแต่ว่าผมจะเอามาเล่นเป็นเวทเหมือนเดิมนะครับก็คือกึ่งเวทกึ่งกายภาพนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าฮีโร่ตัวนี้มี skill เป็นยังไงนะครับผมซึ่งตัวนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับโอเคไปดูกันครับ ก่อนอื่นมาเริ่มที่ passive ของคิมมี่กันก่อนนะครับเพื่อนๆ
魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、
passive ของตัวนี้ก็คือตัวนี้สามารถแบบวิ่งแล้วก็ยิงได้นะเพื่อนๆเนี่ยวิ่งแล้วก็ยิงได้แต่ว่าการยิงมันจะไม่ล็อกเป้านะครับเพื่อนๆก็คือเราต้องเล็งเองนะครับว่าเราจะยิงทางไหนเห็นไหมฝั่งขวาปกติกดยิงแบบนี้
私が変えてみせるよ。ダメージは君への特別なご褒美。
มันจะยิงไปหาศัตรูใช่ไหมแต่อันนี้เราสามารถเล็งได้ครับว่าแบบยิงไปทางไหนซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างทำให้ตัวนี้เล่นยากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแบบมันต้องเล็งเองไง แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเมื่อเรายิงโดนฮีโร่ศัตรูนะครับเมื่อเรายิงโดนอีกฝั่งมันจะฟื้นฟูพลังงานของเรานะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเรายิงโดนมันจะฟื้นฟูพลังงานของเรานะครับอันนี้คือ passive ของคิมมี่นะครับแล้วก็
魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、
ความเร็วในการโจมตีของคิมมี่จะเปลี่ยนเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่แทนนะครับก็คือตัวเนี้ยมันจะยิงเร็วอยู่แค่นี้นะครับก็คือไม่สามารถยิงเร็วกว่านี้ได้นะครับความเร็วมันจะเอาไปเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่แทนนะครับเพื่อนๆแล้วการดูดเลือดของคิมมี่จะดูดเลือดได้แค่
私が変えてみせるよ。
50% นะครับ
お父様、この。
ต่อมาเป็น skill หนึ่งของคิมมี่นะครับเพื่อนๆ skill หนึ่งของคิมมี่จะเป็นการ
この大地に吹く新しい風を感じてみよう。
buff นะครับ buff ในการโจมตีของเราครับเนี่ย เมื่อเราใช้มันจะยิง skill ออกมาเป็นลูกบอลพลังงานแบบนี้นะครับซึ่งมันจะสร้างความเสียหายกายภาพบวกกับเวทนะครับเพื่อนๆเนี่ย
逃げてもますます弱くなるだけよ。
คือมันจะ มีทั้งความเสียหายกายภาพแล้วก็ความเสียหายเวทเนี่ยนะครับสำหรับ skill นี้นะครับแล้วก็ skill นี้ดูดเลือดแค่ 40% นะครับสำหรับ skill หนึ่งของคิมมี่นะครับเนี่ย
私ってば天才だね。
เวลาเรายิงมันก็จะลด mana ของเราใช่ไหมสีเหลืองๆอ่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นแบบเวลา skill หนึ่งแล้วเรากดยิงไปเนี่ยถ้ามันหมดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นปืนธรรมดานะครับหรือว่าเราสามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนเป็นปืนธรรมดาได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างอันนี้ผมยิงเป็นปืนลูกบอลใช่ไหมแต่ผมกดอีกทีนึงปุ๊บเพื่อให้เป็นปืนธรรมดานะครับเพื่อประหยัด
魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、私が変えてみせるよ。逃げてもますます弱くなるだけよ。
mana นะครับ ต่อมาเป็น skill 2ครับ skill 2จะเป็นการสไลด์นะครับเพื่อนๆ
ダメージは君への特別なご褒美よ。
เนี่ยสไลด์ถอยหลังนะไม่ใช่สไลด์ไปข้างหน้านะเพื่อนๆเวลาแบบบวกอย่าสไลด์ผิดนะก็คือมันจะสไลด์ถอยหลังแล้วก็ทิ้งสารเคมีไว้แบบนี้ครับซึ่งศัตรูที่เดินผ่านไอ้ตรงที่เราสไลด์อ่ะ
魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、
มันจะเดินช้าลงแล้วก็ได้รับ
私が変えてみせるよ。
damage นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เวลาเราสไลด์เนี่ยเราจะได้พลังงานคืนนะครับเนี่ย สมมติพลังงานเราลดไปครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่เวลาเราสไลด์ปุ๊บพลังงานเราจะได้คืนนะครับเพื่อนๆ
この大地に吹く新しい風を感じてみよう。
ต่อมาเป็น ulti ของคิมมี่นะครับ ulti ของคิมมี่จะเป็นการเล็งครับ
あなたのすべてを大地と融合させてあげる。
เล็งง้างไว้แบบนี้แล้วก็ ปล่อยออกไปนะครับเพื่อนๆปล่อย missile ออกไปซึ่ง
逃げても
skill เนี้ยถ้าเรายิงโดนฮีโร่อีกฝั่งพลังงานของเราจะฟื้นฟูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ
ますます弱くなるだけよ。
อ่ะอันนี้พลังงานเราหมดแล้วใช่ไหมแต่ว่า
あなたのすべてを大地と融合させてあげる。この局面、
ผมยิงผิดเห็นไหมพลังงานไม่เพิ่มนะครับแต่ว่า
私が変えてみせるよ。
ถ้าผมยิงถูก พลังงานมันจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆเนี่ย
あなたのすべてを大地と融合させてあげる。
ยิงถูกปุ๊บเห็นไหมเราจะได้พลังงานคืนนะครับเพราะฉะนั้น skill เนี้ยเวลายิงพยายามยิงให้โดนนะครับสำหรับ ulti ของคิมมี่นะครับ
お父様、この無能な敵たちを見てよ。
ก็ตัวนี้ผมจะเอามาเล่นเป็นสายเวทนะครับเพื่อนๆผมจะไม่ได้เล่นกายภาพนะครับเดี๋ยวเราไปดู item กันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า item แล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งผมเล่นคิมมี่ผมจะเล่นเป็นเวทแล้วก็ jungle นะครับเพื่อนๆก็คือผมจะออกรองเท้าเป็นรองเท้าเจาะเกราะนะแล้วชิ้นแรกผมจะออกเป็นดาบเขียวก่อนนะครับซึ่งออกดาบเขียวทำไมช่วยให้เพิ่ม damage กายภาพของเรานะครับแล้วก็ทำให้เราตีธรรมดามันมี damage นะครับเพื่อนๆเพราะแบบเวลาเราตีธรรมดามันจะเป็นกายภาพไงมันไม่มีเวทผสมนะครับแบบเวลาเราไม่ได้ใช้ skill อะ แล้วชิ้นแรกผมจะออกเป็นคาถาราชินีน้ำแข็งครับเอาไว้เว็บเวลาเรากด skill หนึ่งแล้วโจมตีโดนอีกฝั่งอีกฝั่งจะเคลื่อนที่ช้านะครับเพื่อนๆ แล้วก็ออกเป็นคาถาอัจฉริยะครับอันนี้ช่วยให้เพิ่ม speed การเคลื่อนที่ของเราแล้วก็ลดเกราะเวทของเขาแล้วก็เจาะเกราะนะครับเพื่อนๆต่อมาออกเป็นคิตตันนะครับอันนี้ช่วยเพิ่ม damage ให้ ulti แล้วก็ skill หนึ่งของเราเยอะขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ออกเป็นคาถาเหมันครับช่วยให้เราเอาตัวรอดในช่วงท้ายเกมได้ดีนะครับ ส่วน emblem ที่ผมใช้ผมจะใช้เป็น emblem เวทเลยนะครับเพื่อนๆผมจะไม่ใช้นักฆ่าหรือนักยิงนะเนี่ยผมจะใช้เป็น emblem เวทอันนี้นะครับก็คือจะอัพ speed การเคลื่อนไหว แล้วก็อัพเวทดูดเลือดอันนี้นะครับซึ่งเราจะอัพเป็น ไอเจาะเกาะเวทก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมเอามาฟาร์มผมจะใช้อันนี้นะครับเพื่อให้เราแบบสามารถดูดเลือดจาก creep คืนมาได้ในช่วงต้นเกมนะครับแล้วอันสุดท้ายก็เป็นเวทมนต์ข้างนะครับก็คือเมื่อเรายิงครบ3ครั้งมันจะเผาไหม้อีกฝั่งทำให้เพิ่ม damage ของเราไปอีกนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยเล่นได้ประมาณไหนนะครับ โอเคตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับเพื่อนๆผมแบบต้องอัดหลายรอบมากอะแต่ละตาเจอแบบหลุดทีละ2ทีละ3คือมันมา2ไงผมกดไป3มันก็มา3แล้วมันก็เอ้ยผมกดไป3เขากดมา2ก็ออกทั้ง2คนเลย คืออะไรแต่ละตา โอเคเอาบูก่อนนะครับเพื่อนๆยิงตัวใหญ่นะเวลาเราใช้ skill ยิงครับมันจะยิงได้ที2ตัวนะ ถ้า roam เขายืนเป็น roam เขาจะมาอยู่ข้างหลังตัวใหญ่นะครับ ไอ้พวกฮีโร่ที่แบบยิงระยะไกลเนี่ยมันตีได้แค่ทีละตัวนะครับเพื่อนๆอันนี้คือ อีกหนึ่งความรู้นะเพื่อนๆก็คือฮีโร่ระยะประชิดอ่ะมันสามารถตี creep ทีละ2ตัวได้แต่ว่าฮีโร่ที่ตีระยะไกลอ่ะสามารถตี creep ได้แค่ทีละตัวนะครับ เพื่อนเราโดนไปแล้ว1ตานี้น่าจะยากอยู่นะครับ ขอเราได้มีเวลาฟาร์มสักนิดหนึ่งก็พอนะครับ เฮ้ยตรงนี้เล่นกันนานจัง
界を変えてみせる。
สวย เราฆ่า hyper เขาได้มันจะได้เปรียบนะครับเพื่อนๆเวลาแบบเราเล็งอ่ะว่าจะฆ่าตัวไหนอ่ะเน้นฆ่า hyper ไปก่อนเลยครับ ฆ่าตัวฟาร์มนะ hyper คือตัวฟาร์มนะครับเพื่อบางคนไม่รู้นะ โอเครอได้ดาบเขียวก่อนนะครับ หายไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะไม่กดฟาร์มนะครับอันนี้ผมจะเอาไว้ฟาร์มเต่านะครับ
敵たちを見てよ。
โอ้ลงไปเล่นล่างกันหมดแล้วนะ
ますます弱くなるだけよ。
เราไม่มีตัวอยู่กลางนะครับเพราะว่าเขาเล่นล่างกัน2คนละ โอเค อันไหนยิงธรรมดาได้ยิงธรรมดาไปก่อนนะเพื่อนๆเก็บไอ้หลอดไอ้นี้ไว้เวลาเล่นเอาไว้ยิงสู้นะ โอ้โหเยอะจัดเลยตรงนี้ ยังไงอะ
あなたのすべてを大地と融合させてあげる。
ยังไงอะ ไปไหนหมดวะเนี่ยเก็บ skill หนีไว้อันนึงครับ โอ้เขาอยู่เยอะนะอยู่4ตัวเลยเมื่อกี้ ฟาร์มไปก่อนครับ รอได้ของหน่อยนะ ถ้าเราเล่น jungle นะครับ ถ้า
この無能な敵たちを見てよ。
เราฟาร์มได้อะถ้าแบบเราฟาร์มง่ายๆสบายๆอยู่แล้วอะเราไม่จำเป็นต้องกดฟาร์มก็ได้นะครับเพื่อนๆ เอาฟาร์มไว้กด ให้แบบไว้กดหนีได้นะครับ โอเค ยิงมั่วๆไปเลยนะน่าอยู่แถวนี้แหละ อารูเขาไม่ได้เอาไอ้นี่ฆ่าแล้วได้เลือดมานะครับ เขาเอาเป็นเป้าเดี่ยวมานะ ก็เลยแบบเวลาถ้าเขาฆ่าได้เขาก็จะไม่ได้เลือดนะครับเพื่อนๆ โอเค เข้าหลังเลยเรียบร้อย เอาป้อมเลยครับ เวลายิงป้อมพยายามแบบกด skill ออกนะเพื่อนๆ เวลายิงป้อมยิงธรรมดานะครับ ถ้ายิงแบบ skill มันจะยิงป้อมไม่โดนนะครับ เผื่อเพื่อนๆแบบไม่รู้นะครับ อันนี้ เวลายิงป้อมถ้าเราใช้ skill หนึ่งด้วยอ่ะ มันยิงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันนับเป็นการใช้ skill นะครับ ป้อมไม่สามารถใช้ skill ใส่ได้นะครับเพื่อนๆ มีแค่แบบบาง skill เท่านั้นที่แบบสามารถสร้าง damage ใส่ป้อมได้นะครับ อย่างพวก skill ของเบนหรืออะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือจะสร้าง damage กับป้อมได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ พวก skill ทั่วไปเงี้ยมันสร้าง damage กับป้อมไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้เราต้องบอกเพื่อนนะว่าแบบ
ダメージは君への特別なご褒美よ。
เราไม่มีไอ้นี่นะครับ นี่ไง ต้องรอก่อนนะครับ รอเรามี spell ก่อนนะ หรือไม่บวกคนไปก่อนเลยก็ได้ครับ เขามียกทีนึงนะ เราต้องหลบยกทีนึงนะครับ โดนปะโดนแล้ว โอเค โอ้เขาออกเกาะก่อนเลย อารูเราเข้าตอนซากนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้ครับ
お父様、この無能な敵たちを見てよ。
อ้าว สวนแบบนี้ รู้เรื่องสิครับ สวนแบบนี้ ตุ๊บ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 เนี่ยชอบ skin นี้มากเลย สวยมากเลย มันน่ารักดีอ่ะ มันเป็นแมวอ่ะ แมวอวกาศอ่ะ เนี่ย น่ารัก เหมือนใส่ชุดน้องช้างน้อยอะไรเงี้ย เหมือน skin นาน่าช้างน้อยอ่ะ เราไม่เอานะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะให้ damage เหลือเท่าไหร่นะครับ เวลาเราจะเอาเต่านะ แต่อลูกาดเขาสามารถกำหนดได้นะครับ เพราะว่าเขามีไอ
あなたのすべてを大地と融合させてあげる。
เขาเรียกว่า มันมี skill นะครับอลูกาด ก็คือใช้ skill บวกกับการคำนวณ damage ของดาบฟาร์มไปด้วย มันก็จะทำให้
世界を変えてみせる。
สามารถคำนวณได้นะครับ ว่าแบบไอ้นี่จะตายตอนไหนนะ แต่ถ้าแบบเราไม่มีเงี้ย เราเป็นพวกนักยิงอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบ อย่าไปเสี่ยงวัดกันนะครับ ว่าแบบ จะเอาเต่ายังไงอะไรเงี้ย ถ้าแบบเขาตีอ่ะเราไปเสี่ยงได้อยู่ แต่ว่าเราอย่าไปตีให้เขามาเสี่ยงลาดเรานะครับ คลิปนี้ดูมีสาระมากๆเลยนะเนี่ย
逃げてますます弱くなるだけよ。
ダメージは君への特別なご褒美よ。
เราได้ไอเทมเวทสัก2ชิ้นนะครับ ตอนนั้นเราจะแบบเก่งแล้วนะ อารูยังไงทำเพื่อนเราเหรอ เรียบร้อยเพื่อนเรา เรามีโอกาสตายได้นะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ถอยตอนนี้นะ มีโอกาสโดน one shot ได้นะครับ อยู่ไหน โอเค
魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、私が
แตกไปดี คิดว่าเนียนเหรอ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนครับ ได้ปะเนี่ย โอเค เอามีอา เราเดาเอาเลยนะครับ ถ้ามีอาหายตัว เดาเอาเลยว่าแบบเขาอยู่ตรงไหนนะ หรือว่าถ้าเราแบบมี skill อะเราใช้ skill ไปปุ๊บ ถ้า skill มันตรงไหนมันขาดไปอะแสดงว่ามีอาอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อนๆ วิธีการดูมีอา ถ้าอย่างคิมมี่เนี่ย เวลาแบบยิงแล้วกระสุนมันขาดอะก็แสดงว่ามีอาอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค เรา damage ได้เรื่อยๆนะ ถ้าเป็นเวทอะถ้าเป็นในเนี่ย skill หนึ่งอะ เฮ้ย จอนชน ชน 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 ชนไหม สวย ดูดี ดูดี อันนี้คือเรายิงแค่แม็กเดียวนะครับ
この大地に吹く新しい風を感じてみよう。
โอเคครับเพื่อนๆ ก็ <laughs> เมื่อกี้ความไอ ผมอัดไปด้วยแล้วแบบมันเต็มไง
私ってば天才だね。
ผมลืมเคลียร์ไฟล์เก่านะครับ ก็เลยแบบมันก็เลยเด้งออกนะ ก็เลยวิ่งเข้าป้อมอีกฝั่งไปเลยนะครับ ตัวหนึ่ง ตายฟรีไปหนึ่งตัวนะครับ <laughs> โอเค เอาใหม่ เกือบได้อัดใหม่แล้วไหมล่ะ เอาดี เราแรงนะจ๊ะ เอาดี มีอาหายตัวยังไง หายตัวหนีนี่ว่า อารูอยู่ในป่านี้ปะเนี่ย นั่นไง อันนี้อารูอยู่นะครับ ดูดิ <laughs> อารูแบบยังไม่ทันรู้ตัวเลยนะเพื่อนๆ สายเวทคือมันจะแรงมากนะครับเพื่อนๆ แรงแบบแรงเลยอะ นี่ไง แตกไปหนึ่ง โอเค ยังไงลิง ตายนะลิง ตายนะ
あなたのすべてを大地と融合。
นี่ไง เรียบร้อย เป็นไง ยิงแค่แบบแค่ครึ่งหลอดนะครับ อันนี้คือคิมมี่สายเวทนะครับเพื่อนๆ ค่าสี่ ค่าสี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ฮัลโหล ถ้าเราไม่หลุดเมื่อกี้เราน่าจะแบบไม่ตายสักตัวนะครับ เกมเนี้ย <laughs> โดนแค่สะเก็ดไปก็แบบโอ้เขาไม่กันป้อมเลยเหรอ ทำไมอ่ะ กลัวโดนค่าห้าเหรอ โอ้โหดูอลูกาด โดนผิวผิว ฮัลโหลเพื่อน มาให้เราค่าห้าหน่อยสิฮัลโหล นี่ไงมีอาตายแบบหายตัว โอเค เราต้องเน้น skill นะเพื่อนๆ เนี่ยตัวจริงตัวจริงมาแบบนี้ก็เดี้ยงดิอ้าวฆ่าสี่อีกรอบดีแบบนี้อ้าว ไหนอารูเพื่อน โอ้อารู legend ทำไมนาย โอ้โห จบแล้ว <laughs> เออ skin น่ารัก โอเคครับเพื่อนๆคิมมี่สายเวทก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ขนาดออกของยังไม่เต็มนะครับ ยังแบบแรงแบบแรงมากเลยครับ ขนาดอีกฝั่งเป็น fighter นะ ยังแบบยิงแม็กเดียวแบบแทบร่วงเลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตัวหน้าครับว่าจะเป็นตัวอะไร บ๊ายบายครับเพื่อนๆ เจอกันครับ บ๊ายบาย
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.